เน่เตเมเมสะกะลุงนี้แกปาติဖြစ်มาเลยဆိုတာကိုကြည်လ ය ရအောင်เนาะပထမဆုံးတလုံးကကျွန်တော်တို့ဒီญาติဥတုကိုထိုင်းလို့အากาศလို့တုံးလို့ရတယ်เนาะအากาศအากาศဥပမာအားဖြင့်วันนี้อากาศดีมากเลยဒီနေ့ญาติဥတုအရင်ကောင်းတယ်အဲအဲ့လိုမျိုးပုံစံပေါ့เนาะอากาศเนาะอากาศอากาศเนาะวันนี้อากาศดีมากเลยทุติยาตะလုံးကြည်มั้ยทุติยาตะလုံးကပါလဲဆိုတော့ဒီติปิ่นပေါ့เนาะติปิ่นကိုထိုင်းလို့ကျွန်တော်တို့ ต้นไม้ลดตเนาะต้นไม้ต้นไม,นม้อุปมาศาเจ้าในจีเมสว่วนี้เราควรปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นเนาะเราควรปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นเราณตูจะนดูควรสุดยการเต้นเน่ปลูกสุดาการใส่ตาควรปลูกสุดาการใส่เต้นเน่ ต้นไม้สดกับติปิ่นเราควรปลูกต้นไม้งาโดเดติปิ่นไสติเนี่ยให้มากขึ้นปูมยาลาเอาเนาะจนเราติปิ่นก็ปูมยาลาเอาไสติเนี่ยหลุပြောเชนน่ะหอบีเนาะติปิ่นนี่ก็อิญตาอิญกะเทอะหยาจีปูไสติเนี่ยสวยแต่บอบะเป้บ่เนาะหอบีหน้าตะครูจิเมหน้าตะครูว่าตีตองบ่เนาะตอตองตีตองโกจนเราถายหลุภูเขาหลุตรงเนี่ยเนาะภูเขาภูเขาภูเขา ขอบนเนาะปุ๊บมาေးခว่าတယวတี်ไม่ชนเนยต็ัวเล่เลชาตีตปာ๊บมาวเล่ยาดายใจลาตามมันเขาเปลี่ยนเลยตัวยาดาใจลายนส่วนนีุณชอบไปเที่ยวที่ภูเขาหรือทะเลเนาะคန်ชอบเต็งอาใจเดไปเที่ยวสุดากาตวเล่เดคุณชอบไปเที่ยวเต็ตัวเล่ดใจเดะที่ေนยကาုของยးนะภูเขาเต่าแตนบ่อนတောต်าေါ်บมาหรือตามมันเทะเลเป็นเลนาะติงอาตีตามาตัวเลยาดาใจดาลา ตีเป็นเลยมาตัวเลยอะเราใจดาราสวยได้ปงสามาเนาะคนชอบไปเที่ยวที่ภูเขาหรือที่ทะเลยังไงเนาะนอกคากจีเมจ์จนตดูดีมู่จูอาลาบอนเนาะตาก็ดอลลูดานที่บิดาพี่มาบ้าฝนตกเนาะเปลี่ยนหน่วยเดียกตับอกแบบเนาะฝนตกฝนตกฝนมาเนี่ยเอฟอ่านเลยถ้วยไห่เนมาครับบู้ดีเชี่อตัวก็เอาหนังที่บิดาถ้วยไห่ฝนเนาะฝนตกฝนตกยังไงเนาะฝนตก อุปมาอาพิสาจตงาในจีเมสุยเยนวันนี้ฝนตกอย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะตีน,นี้โมยาเดที่อยู่ตัวโพเลมมีเน่นสุดะปองสัมบานเนาะวันนี้ตีน,นี้ก็ฝนตกโมยารเดอย่าลืมมัมมีเนเอาอยู่เดอย่าลืมเอาอยู่ตัวโพมัมมีเนบอกเนอร่อมสุดาการที นะอย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะที่อยู่ตัวผู้เล็มมันมีเนานะสุดท้าปงสซมบอกเน่า,นาสงสารจังชียเอาเนะนาะน่าสงสารจังหวัตีหลีบเยนนะกูเจ้าดอลมแรงลดตรงเนียเนาะลมสุดาการหลีแรงสุดาการเยนนะ่ะปังเลยดอลมแรงลีบเยนเนี่ยสุดท้าปงสซมบอเนาะลมแรงวันนี้ลมแรงมากเลยอย่าออกไปข้างนอกนะ ทีน um ี้လေอายันปิ๊นเนะอะเพียงมะถั่วตวาเนะซวยะปုံซั่นบอเนาะวันนี้ทีนี้ลมแรงมากเลยลีอายันปิ๊นเนะปอเนาะลีใต้ตาอายันปิ๊นเนะซวยะปုံซั่นมาอย่าออกไปข้างนอกนะอะเพียงมะแคะตวาบาเนะห وبي เนาะทีนี้งาลุงกูเปลี่ยนជីอ่ะอากาศต้นไม้ภูเขาฝนตกลมแรง ကဲတော့အားလုံးအလို့ရလွတ်သွားပြပါနော်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစားလုံးဆူဆူပေါင်းအလုံး30ရှိပါပြီနော်အလုံးပြန်နှေးပါမမေ့အောင်မရောအောင်ခဏခဏပြန်နှေးပါနော်တကယ်လည်းလက်တွေ့အသုံးပြညာကြိုးစားပါဒီနေ့တက်ကြတော့ဒီလောက်ပါပဲနော်ဖွန်ဂျိမ်းစ်สวัสดีครับ